สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้าอิ๋ง Channel ในช่วง DIY by น้าอิ๋งค่ะ ในคลิปนี้น้าอิ๋งจะมาถักสายคล้องหูหน้ากากอนามัยในแบบที่ 2 ซึ่งเป็นแบบที่ง่าย ได้ไอเดียมาจากหน้ากากอนามัยในแบบที่ 9 ค่ะ ใส่คู่กันก็เก๋ดีนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิ๋งในการทำคลิปต่อไปค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะ ก็มีไหมพรม4พาย เข็มโครเชต์เบอร์ 3/0 และมีกระดุมหลากหลายรูปแบบนะคะ เราสามารถเลือกแบบใดก็ได้ 2 เม็ดค่ะ และเข็มด้ายสำหรับเย็บกระดุมติดกับตัวสายคล้องนะคะ และกรรไกรสำหรับตัดด้ายค่ะ เรามาเริ่มถักไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยการถักโซ่ทั้งหมด 5 โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 ค่ะ เมื่อได้โซ่ 5 โซ่แบบนี้แล้วนะคะ จะเริ่มแถวที่ 1 โดยการขึ้นโซ่ 1 ค่ะ เมื่อถักขึ้นโซ่ 1 แล้วนะคะ ถัก X ลงในโซ่ที่ 5 แทงลงแบบนี้ค่ะ ควักขึ้นมาได้ 2 และปลดให้เหลือ 1 ค่ะ ได้เท่ากับ 1 หลักแล้วนะคะ จะมีโซ่ 1 อยู่แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ถัก X ต่อไปค่ะ ในหลักถัดไป แทงควักได้ 2 ปลดเหลือ 1 ค่ะ แทงนะคะ ควัก ปลดเหลือ 1 ค่ะ ถัก X หรือคอทอ หรือควักธรรมดาทั้งหมด 5 หลักค่ะ ต่อไปหลักที่ 5 ค่ะ แถวที่ 1 ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ ได้ X หรือคอทอ หรือควักธรรมดาทั้งหมด 5 หลักค่ะ ต่อไปนะคะ ในแถวที่ 2 เริ่มจากขึ้นโซ่ 1 ค่ะ และพลิกกลับชิ้นงานนะคะ เมื่อพลิกกลับชิ้นงานแล้วก็ถัก X อีก 5 หลัก โดยเริ่มที่หลักแรกตรงนี้เลยนะคะ ลงที่หลักแรกเลยค่ะ เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ต้องสังเกตนะคะ ลงที่หลักแรกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็หลักที่ 2 ค่ะ X หลักที่ 3 ค่ะ X หลักที่ 4 ค่ะ และหลักสุดท้ายนะคะ สังเกตนะคะ หลักที่ 5 นะคะ จะอยู่ริมตรงนี้นะคะ หลักที่ 5 ค่ะ เราได้ 2 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 3 ค่ะ ขึ้นด้วยโซ่ 1 พลิกกลับ และถัก X อีก 5 หลักเหมือนเดิมค่ะ ลงหลักที่ 1 ตรงนี้เลยนะคะ ลงตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ถักต่อไปอีก 5 หลักค่ะ 1 2 3 4 และหลักสุดท้ายค่ะ หลักที่ 5 ค่ะ ครบทั้งหมด 3 หลักแล้วนะคะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่ 4 นะคะ โดยการขึ้นโซ่ 3 ค่ะ ขึ้นโซ่3และพลิกกลับชิ้นงาน ต่อไปนะคะ เราจะถักข้ามหลักนะคะ หลักแรกหลักนี้เราจะไม่ลงนะคะ หลักที่2ก็ไม่ลง เราจะลงหลักนี้ค่ะ หลักตรงกลางหรือหลักที่3ตรงนี้นะคะ เมื่อสังเกตนะคะ เราจะพันหัวเข็มก่อน หลักแรกไม่ลงนะคะ หลักที่2ไม่ลง หลักที่3แทงเข็มลงไป ควักขึ้นมาได้3ห่วง ปลดทีละ2จนเหลือ1ห่วงแบบนี้เรียกว่า F นะคะ หรือพอ1คอ ทำพอ1คออีก1ครั้งนะคะ ได้พอ1คอหรือได้ F 2หลักแล้ว ต่อไปเราจะถักโซ่ขั้นตรงกลาง ถักโซ่1ขั้น และทำเหมือนเดิมค่ะ พันหัวเข็ม แทงลงที่หลักเดิมค่ะ แล้วก็ควักด้ายขึ้นมาได้3ปลดเหลือ2และปลดเหลือ1ค่ะ ทำอีก1ครั้งค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ในลายนี้นะคะก็จะได้ถัก F หรือพอ1คอทั้งหมด4หลักนะคะ โดยถัก2หลักและขั้นกลางด้วยโซ่ค่ะ จากนั้นนะคะพันหัวเข็มและถัก F นะคะ ข้ามไปหลักนี้นะคะ แล้วก็มาแทงที่หลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ เราจะข้ามนะคะไปนะคะ ตรงนี้เป็นตรงกลางข้ามหลักนี้แล้วก็แทงนะคะ ถักที่หลักสุดท้ายนะคะ ถัก F นะคะ หรือพอ1คอ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับลายนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นลายที่อยู่ริมด้านข้างของหน้ากากอนามัยที่เราเคยถักไปแล้ว ในแบบที่9นะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูหรือยังไม่ถักนะคะ ก็ไปถักตามได้นะคะ ในคลิปที่น้าอิ๋งทำไว้ค่ะ ต่อไปแถวที่5ค่ะ ขึ้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมค่ะ พลิกกลับนะคะ พันหัวเข็ม1ครั้ง แล้วก็แทงลงที่ตรงกลางตรงโซ่1เลยนะคะ ควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ถัก F หรือพอ1คอ2ครั้งค่ะ ได้ F หรือพอ1คอ2ครั้งหรือ2หลักแล้ว ถักขั้นโดยการถักโซ่1ค่ะ และทำ F หรือพอ1คออีก2ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ถัก F อีก1หลักนะคะ ไปที่โซ่3นะคะ ไปที่โซ่3นะคะ ที่เราถักไปแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ อีก1หลัก เราก็จะถักเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนได้ความยาวตามที่ต้องการนะคะ แถวต่อไปค่ะ ขึ้นโซ่3พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ถักลงหลักตรงกลางนะคะ ควักขึ้นมา และได้2ปลดเหลือ2และเหลือ1ค่ะ ทำทั้งหมด2หลัก ถักโซ่1ขั้น และถัก F หรือพอ1คออีก2ครั้งค่ะ สุดท้ายนะคะ ถัก F หรือพอ1คอ ด้านริมด้านนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ตั้งแต่แถวที่ 5 จนถึงแถวที่ 17 นะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ อาจจะปรับเปลี่ยนตามความต้องการ อาจจะทำแบบสายสั้นนะคะ ก็อาจจะทำ 15 แถว หรือบางท่านทำสายยาวก็ทำ 17 แถวได้นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการเลยค่ะ ให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ เพราะเราจะนำไปใช้งานกับหน้ากากอนามัยของเรานะคะ ซึ่งแต่ละคนก็จะมีลักษณะหรือว่ามีรูปร่างนะคะ ที่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน การที่จะนำไปใช้ก็นำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับตัวเราเองเลยค่ะ สำหรับนายอิงก็ทำทั้งหมด 17 แถวนะคะ ซึ่งก็จะถักไปแบบนี้นะคะ ใช้แพทเทิร์นนี้แพทเทิร์นเดียวเลยค่ะ เพราะถึงแถวที่ 18 แล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นแพทเทิร์นต่อไปค่ะ เราจะถักแพทเทิร์นนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ได้ให้ได้ความยาวตามต้องการนะคะ แล้วแต่ความเหมาะสมของแต่ละคนที่จะนำไปใช้งานนะคะ หากมีส่วนไหนหรือว่าในช่วงไหนที่น้าอิงอธิบายไม่เข้าใจ หรือพูดเร็วเกินไป หรือเพื่อนๆสงสัยตรงไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะคะน้าอิงก็จะพยายามหาคำตอบมาตอบค่ะ น้าอิงตัดมาที่แถวที่ 17 นะคะ โซ่ 3 แล้วก็ถัก F หรือพอ1คอ 2 ครั้งค่ะ และถักโซ่ 1 ขั้นนะคะ จากนั้นถัก F หรือพอ1คออีก 2 ครั้งหรือ 2 หลักค่ะ สุดท้ายนะคะ ถัก F อีก 1 ครั้งนะคะ ลงที่โซ่ 3 ค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแถวที่ 17 นะคะ เราได้ 17 แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ 18 ค่ะ แถวที่ 18 จะถักเหมือนแถวที่ 1 ถึงแถวที่ 3 นะคะ ก็คือถักโซ่ 1 และพลิกกลับค่ะ ถัก X นะคะ ในหลักถัดไปนะคะ หลักแรกไม่ลงเราจะถักหลักที่ 2 หลักนี้นะคะ ถัก X หรือว่าถักคอทอหรือควักธรรมดาทั้งหมด 5 หลักค่ะ ต่อไปค่ะ ลงที่หลักตรงนี้นะคะ เป็น X หลักที่2และ X หลักที่3ลงตรงกลางระหว่างโซ่1เลยค่ะ X หลักที่4เป็นหลักถัดไปตรงนี้ค่ะ และ X หลักที่5นะคะ ในหลักสุดท้ายนะคะ ถักด้านริมตรงนี้เลยนะคะ เมื่อได้ทั้งหมด5หลักแบบนี้แล้วนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแถวที่19ค่ะแถวที่18ค่ะ ต่อไปแถวที่19นะคะ ถัก X ลงหลักแรกเลยนะคะ โซ่1แล้วก็พลิกกลับถัก X ลงหลักที่1หลักที่2ถัก X ลงที่หลักที่3หลักที่4และถักลงหลักที่5นะคะ ต่อไปค่ะแถวที่20โซ่1พลิกกลับ ถัก X ลงที่หลักแรกเลยค่ะ1 2 3 4และ5ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ20แถวค่ะ ความยาวที่ได้นะคะ ทั้งหมดที่เราถักออกมาแล้วนะคะ ความยาวจะได้อยู่ที่ประมาณ18เซนติเมตรค่ะ ส่วนความกว้างนะคะจะอยู่ที่ประมาณ3เซนติเมตรค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ด้ายแล้วก็เข็มรวมถึงน้ำหนักมือในการถักของแต่ละคนนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้กระดุมมาติดทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ เราเย็บกระดุมติดทั้งสองด้านนะคะ เพื่อให้มีความแข็งแรงนะคะ เราต้องเย็บย้ำนะคะหลายรอบ เพราะว่าการที่จะใช้หน้ากากอนามัยนะคะ สายหน้ากากอนามัยมาคล้องกับตัวคล้องตัวนี้นะคะ จะทำให้มีการตึงรั้งนะคะ ฉะนั้นเราต้องจะเย็บกระดุมติดกับตัวชิ้นงานนะคะ ให้แน่นหนานะคะ แล้วก็มีความคงทนในการใช้งานนะคะ ก็เย็บติดแบบนี้ค่ะ ส่วนกระดุมนะคะ เราสามารถเลือกแบบได้ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบแบบไหนหรือมีแบบไหนก็ใช้แบบที่เรามีก็ได้ค่ะ เราเย็บให้มีความหนาแน่นนะคะ เพราะว่าเราต้องนำมาซักแล้วก็ใช้ใหม่ด้วยนะคะ เราก็ลองดูนะคะว่าหน้ากากอนามัยของเราสายของเขาสามารถคล้องได้พอดีหรือเปล่านะคะ ตรงนี้นะคะสายหน้ากากอนามัยของน้าอิงเนี่ยจะเป็นสายที่ถักนะคะ ฉะนั้นเขาจะมีขนาดที่ใหญ่ ดังนั้นน้าอิงก็จะทำฐานนะคะ ฐานโดยการใช้เชือกนะคะที่เรามาเย็บนะคะ มาม้วนตรงกระดุมแบบนี้ค่ะ เพื่อให้เกิดฐานก็คือช่องว่างระหว่างตัวชิ้นงานของเรากับกระดุมนะคะ เมื่อเกิดช่องว่างตรงนี้ทำให้เราใส่สายหน้ากากอนามัยได้พอดีค่ะ จากนั้นเราก็เก็บด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ทำปมแล้วก็เก็บด้ายด้านหลังให้เรียบร้อยค่ะ ทำทั้งสองด้านเลยนะคะ ติดกระดุมทั้งสองฝั่งนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สายคล้องหูหน้ากากอนามัย เพื่อนๆสามารถที่จะทำไว้ใช้เอง ทำบริจาคหรือสามารถทำขายสร้างรายได้ก็ดีนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ และขอกำลังใจนะคะ โดยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิ๋งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมน้าอิ๋ง Channel ในช่วง DIY by น้าอิ๋งค่ะ น้าอิ๋งขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ